ก็สวัสดีอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็เพื่อนๆคณะครูแล้วก็นักศึกษาปริญญาโททุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมา อธิบายเรื่อง โมเดลนะฮะ โมเดลของเราก็จะเป็นโรงเรียนของอนุบาล ดอกบัวบานนะครับสพมเอ้ยสพปนมเขต1นะครับผมครับบริบทของโรงเรียนเราก็จะเป็นโรงเรียนที่ มีนักเรียนเป็น ส่วนใหญ่จะมีผู้ปกครองนะครับ เป็นคน ทำ ปลูกต้นไม้ <laughs> นะครับผม เป็นคนปลูกต้นไม้แถวโคกกรวดนะครับ จะมีอาชีพของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ดีนะฮะแต่ทีนี้ว่า ก็จะเกิดปัญหาขึ้นเนื่องจากนักเรียนนะครับก็จะไม่ค่อยสนใจที่จะไปเรียนต่อ แล้วก็พึ่งพายาเสพติดนะครับ ก็เลยจะเป็น โมเดล เก่งดีนะครับ มาจับเรื่องนี้ครับเรื่องโมเดลเก่งดีเนี่ยครับจะเป็น โมเดลที่สอดคล้องกับพระบรมราโชวาทราโชบายทางการศึกษานะครับ ของรัชกาลที่ 10ครับมี 4 ด้านนะครับ 4 ด้านคือด้านที่1นะครับด้าน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะครับ ด้านที่2ครับมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมนะครับ ด้านที่ 3 มีงานทำมีอาชีพครับ และด้านสุดท้ายครับเป็นพลเมืองที่ดีนะครับ ก็รายละเอียดของ เก่งดีโมเดลนี้ก็จะให้คุณครูดาราพรนะครับ เป็นคนนำเสนอ
ใจเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะสำหรับเก่งดีโมเดลนะคะ จะเริ่มที่ตัว K ค่ะ knowledge คือผู้บริหารนะคะต้องมีความรู้ให้รอบด้านค่ะ คู่กับตัว E นะคะ ethics คือมีคุณธรรม มีความรู้คู่คุณธรรมนะคะ แล้วก็มีเครือข่ายค่ะ network ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว G ค่ะ Genius คือผู้บริหารต้องค้นหาความเป็นเลิศ โรงเรียนเรามีอะไรเด่น มีอะไรดีนะคะ ต่อไปเป็นตัว D ค่ะ development คือพอได้ความเป็นเลิศแล้วเราก็นำมาพัฒนาค่ะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปต่อยอดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัว E ค่ะ evaluation พอได้งานเราก็จะมีการประเมินค่ะ ต่อไปตัว E ตัวสุดท้ายนะคะคือ exchange and report ค่ะ คือพอประเมินแล้วว่าผ่านว่าดีเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน หรือโรงเรียนอื่นรอบด้านรอบข้างค่ะ
ไฟแรง
ค่ะ โดยในการขับเคลื่อนโมเดลนะคะ เราจะอยู่ใน รูปแบบวงจรคุณภาพนะคะ หรือว่า PDCA นะคะ ซึ่งกระบวนการ PDCA นี้นะคะ ในเก่งดีโมเดลนะคะ จะมีกระบวนการดำเนินงานด้วยกัน 7 ขั้นตอนนะคะ โดยเมื่อครบรอบแล้วนะคะเรามีการประเมินผลแล้วนะคะ หากไม่ประสบความสำเร็จเราก็จะกลับไปที่ตัวเริ่มแรกนะคะ นั่นก็คือตัว K knowledge นะคะว่าเราจะมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเรามีความรู้ในด้านใดขาดตกบกพร่องอยู่ หรือว่าตัว E นะคะ ethic เราขาดคุณธรรมอะไรหรือเปล่า นี่ค่ะ เมื่อเรานำโมเดลนี้ไปใช้แล้วนะคะ หากมันไม่ประสบความสำเร็จเราก็จะกลับมาที่ตัว P ใหม่ มีการวางแผนใหม่ เราขาดตรงการสร้างเครือข่ายหรือเปล่า หรือขาดตรง Genius เราไม่มีการวิเคราะห์จุดเด่น หรือวิเคราะห์จุดเด่นไม่ถูกต้องอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ วงจรเราก็เลยโมเดลเราก็เลยจะเป็นวงจรรอบในการพัฒนาค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ